บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมสวากขาโตภควตาธัมโมธรรมะ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วสันทิฏฐิโกอันผู้ปฏิบัติผู้ได้บรรลุพึงเห็นเองอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เอหิปัสสิโก ควรเรียกให้มาดูโอปนยิโกควรน้อมเข้ามาปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิ อันวิญญูคือผู้รู้พึงรู้เฉพาะตนพระพุทธเจ้าผู้ทรงจำแนกแจกธรรมได้ทรงจำแนกแจกธรรมไว้ดีแล้วตรัสไว้ดีแล้วดังบทพระธรรมคุณ ว่าสวากขาโตภควตาธัมโมนั้นก็ได้ทรงจำแนกตรัสบอกไว้ใน กายอัญญาวาหนึ่งมีสัญญาความจำหมายมีใจครองของทุกๆคนนี้เองได้ตรัสบอกจัดจำแนกไว้ก็ภายในกายดังที่กล่าวมานี้เพราะฉะนั้นเมื่อฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงอันเป็นสัจจะคือความจริงซึ่งเป็นธรรมดาก็น้อมเข้ามาในกายมีสัญญามีใจ ของตนเองหรือเรียกสั้นว่าที่กายใจนี้ของทุกๆคนนี้เองก็จะพบว่า เป็นสัจจะคือเป็นความจริงตามที่ทรงสั่งสอนทรงสั่งสอนว่าข้อนี้ทุกข์ก็อยู่ที่กายใจนี้ข้อนี้เป็นทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ก็อยู่ที่กายใจนี้ข้อนี้ ทุกขนิโรธดับทุกข์ก็อยู่ที่กายใจนี้ ข้อนี้เป็นมรรค คือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็อยู่ที่กายใจนี้เมื่อดูเข้ามาที่กายใจนี้ก็จะพบว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นนิโรธความดับทุกข์ นี้เป็นมรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เพราะฉะนั้นทุกคน จึงสามารถฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า เข้าใจได้เพราะธรรมะที่ทรงแสดงก็คือตัวธรรมดาที่เป็นความจริงและ ก็เป็นธรรมดาและความจริงที่กายใจนี้ของตนเองแต่วิธีอธิบายแสดงของพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่ามีปริยายคือทางที่แสดงเป็นอันมากตามควรแก่จริตอัธยาศัยของผู้ฟังผู้ฟังที่มีปกติรักสวยรักงามของร่างกายที่เรียกว่ามีตัณหาจริตอย่างหยาบก็ทรงแสดง สั่งสอน ให้ทำสติ หรือตั้งสติคือกำหนดใจพิจารณากายให้รู้จักกายรวมเข้าก็คือว่าให้รู้จักว่าเป็นสิ่งที่เกิดที่ดับเพื่อที่จะได้ละตัณหาจริตอย่างหยาบของตนได้บุคคลที่มีปกติไม่ติดในกายมากนักแต่ยังติดในเวทนาคือต้องการให้มีความสุขกายสุขใจเป็นสำคัญแม้ว่าร่างกายจะไม่สวยสดงดงามจะไม่ตกแต่งให้สวยสดงดงามก็ไม่เป็นไร ขอให้มีความสุขสบายกายสบายใจก็แล้วกันเรียกว่าเป็นตัณหาจริตอย่างละเอียดพระองค์ก็ตรัสสอนให้ทำสติ กำหนดพิจารณาเวทนาสุขทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ที่บังเกิดขึ้นว่าเป็นสิ่งที่เกิดดับเช่นเดียวกันเพื่อที่จะได้ละตัณหาจริตอย่างละเอียดเสียบุคคลที่ไม่ติดในกายมากนักไม่ติดในเวทนามากนักแต่ว่ายังติดในจิตใจคือต้องการที่จะให้จิตใจได้พบกับสิ่งที่ต้องการเพราะจิตใจนี้ย่อมมีความต้องการ อย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็ไม่คำนึงถึงสวยงามทางร่างกายไม่คำนึงถึงสุข ทุกข์ ทางกายทางใจ มากนักมุ่งที่จะให้ สำเร็จตามที่ใจปรารถนาเป็นที่ตั้งแม้ว่า จะต้องสกปรกทางร่างกาย จะต้องเป็นทุกข์ทาง กายทางใจอย่างไรก็ไม่ว่ามุ่งให้ได้ดังใจเป็นที่ตั้งก็ตรัสสอนให้ทำสติกำหนดพิจารณาจิตบุคคลจำพวกนี้เรียกว่า เป็นทิฏฐิจริตอย่างหยาบเมื่อทำสติกำหนดพิจารณาจิตให้รู้จิตที่เป็นไปอยู่เป็นอย่างนั้นบ้างเป็นอย่างนี้บ้างคือปรารถนาอย่างนั้นบ้างอย่างนี้บ้างรวมเข้าก็คือว่าเป็นสิ่งที่เกิดดับเช่นเดียวกันก็จะทำให้ละ ทิฏฐิจริตอย่างหยาบนี้ได้ส่วนบางคนนั่นก็ ไม่ติดทางกายทางเวทนาหรือทางจิตใจดังกล่าวมากนักก็ว่าติดอยู่ในเรื่องของจิตคือต้องการให้ ได้อารมณ์คือเรื่องที่ชอบที่ปรารถนาเป็นสำคัญมุ่งเรื่องเป็นที่ตั้งเมื่อเป็นดังนี้ ก็ตรัสสอนให้พิจารณาธรรมะคือเรื่องที่บังเกิดขึ้นในจิตบุคคลจำพวกนี้เรียกว่า มีทิฏฐิจริตอย่างละเอียดเมื่อ ทำสติกำหนดพิจารณาธรรมะคือเรื่องในจิตก็ย่อมจะละทิฏฐิอย่างละเอียดนี้ได้บุคคลในโลก ย่อมมีจริตกันอยู่ดังที่กล่าวมานี้และทุกคนก็อาจจะมีกันอยู่ทั้งสี่ข้ออาจจะแตกต่างกันว่ามีข้อไหน มากข้อไหนน้อยแต่ก็มีด้วยกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นเมื่อปฏิบัติตามสติปัฏฐานทั้งสี่คือตั้งสติกำหนดพิจารณากายเวทนาจิตธรรมย่อมจะละจริตอัธยาศัยดังที่กล่าวนั้นได้มาเป็นผู้ที่ มีจิตปราศจากจริตที่เป็นกิเลสต่างๆจึงเป็นจิตที่บริสุทธิ์และพระพุทธเจ้าเมื่อ ได้ทรงสอนสติปัฏฐานมา โดยลำดับตามหมวดต่างๆในพระสูตรใหญ่ของสติปัฏฐาน ที่เรียกว่ามหาสติปัฏฐานสูตรที่ได้แสดงมาโดยลำดับมาถึงขั้นที่จิตบริสุทธิ์จากจริตต่างๆทั้งที่เป็นส่วนหยาบทั้งที่สุดเป็นส่วนละเอียดสมควรที่จะทรงแสดงสัจจะคือความจริง ที่เป็นความจริงอย่างยิ่งจึงได้ตรัสแสดงให้ รู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดทุกข์ รู้จักความดับทุกข์ รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ซึ่งก็รวมอยู่ในข้อ สุดท้าย ของ หมวดสติปัฏฐานทั้งสี่นั้นด้วยและก็ได้ทรงแสดง อย่างชัดเจนว่าอะไรเป็นทุกข์เป็นต้นเพราะฉะนั้นจึงได้ตรัสรวมเข้ามาใน ขันธ์ห้าอายตนะหกขันธ์ห้านั้น ก็คือว่าทรงจำแนกแยกอัตภาพคือภาวะที่ยึดถือกันว่าเป็นตัวเราของเรานี่ออกเป็นห้ากองคือรูปขันธ์กองรูป รูปกายอันนี้เวทนาขันธ์กองเวทนาก็คือความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขสัญญาขันธ์กองสัญญา ก็คือความรู้จำหมายต่างๆจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำโผฏฐัพพะ สิ่งถูกต้องทางกายจำธรรมะคือเรื่องราวทางใจเป็นต้นสังขารขันธ์กองสังขาร ก็คือความคิดปรุงหรือปรุงคิดต่างๆไปในรูปเสียงเป็นต้นดังกล่าวคิดดีบ้างคิดไม่ดีบ้างคิดเป็นกลางๆบ้างวิญญาณขันธ์กองวิญญาณ คือความ รู้ที่เรียกว่าเห็นความรู้ที่เรียกว่าได้ยินความทราบที่เรียกว่าได้ทราบกลิ่นได้ทราบรสได้ทราบสิ่งถูกต้อง และความรู้ที่เรียกว่า ความรู้ความคิดนั่นแหละทางมโนคือใจนั่นเรียกว่าวิญญาณและ ได้ตรัสสอนให้รู้จักอายตนะทั้งหกคือตาอันหมายถึงประสาททางตาที่เห็นรูปได้ หูอันหมายถึงประสาททางหูที่ได้ยินเสียงได้ จมูกอันหมายถึงประสาททางจมูกที่ทราบกลิ่นได้ ลิ้นที่หมายถึงประสาทลิ้นที่ ทราบรสได้ กายหมายถึงประสาทกายที่ได้ทราบสิ่งถูกต้องได้และมโนคือใจ ที่หมายถึง มันสมองที่เกิดกำกับไปมีกำกับไป กับ ตาหูจมูกลิ้นกายและมีลำพังที่เรียกว่าเป็นความคิดความรู้ต่างๆตรัสสอน ให้รู้จัก พร้อมกับสิ่งที่คู่กันที่ต่อกันคือรูปที่ต่อกับตา เสียงที่ต่อกับหู กลิ่นที่ต่อกับจมูก รสที่ต่อกับลิ้น สิ่งถูกต้องที่ต่อกับกาย ธรรมะคือเรื่องราวที่ต่อกับมโนคือใจก็เป็นอันว่าตาหูจมูกลิ้นกาย และมโนคือใจ เรียกว่าเป็นอายตนะภายใน อายตนะแปลว่าที่ต่อเป็นที่ต่อภายใน ส่วนรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมะคือเรื่องราว เรียกว่าเป็นอายตนะคือที่ต่อ ภายนอกทั้งสองนี้ย่อมต่อกันอยู่เสมอในทุกๆคน ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นจนถึงหลับไปใหม่แม้ในขณะที่หลับตัวมโน ที่แปลว่าใจ ที่ในปัจจุบันท่านมักจะหมายเอามันสมอง กับธรรมะคือเรื่องราวก็ยังไม่ยอมหลับยังต่อกันอยู่ปรากฏเป็นความฝันหลับสนิทคือไม่ฝันนั่นแหละจึงจะพัก คือมโนกับธรรมะคือเรื่องราวจึงจะพักแต่โดยปกตินั่น มักจะไม่ค่อยพัก ยังต่อกันอยู่เป็นความฝันฝันที่เป็นความฝันอย่าง หยาบ ก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาจำได้ ฝันที่เป็นความฝันอย่างละเอียด ไม่จะแจ้งเตือนขึ้นมาก็ลืมหมดจำไม่ได้พระพุทธเจ้า ตรัสสอนให้รู้จักขันธ์ห้า กับอายตนะ ทั้งหกคือหกคู่ เมื่อ เรียง เป็นราย ข้อก็เป็น12คือภายในหกภายในหกก็เป็น12ตรัสสอนให้รู้จักขันธ์ห้า อายตนะหกนี้ที่ตนเองโดยให้มีสติกำหนดดูให้รู้จักที่ตัวเองนี่แหละว่านี่เป็นรูปขันธ์กองรูป นี่เป็นเวทนาขันธ์กองเวทนานี่เป็นสัญญาขันธ์กองสัญญานี่เป็นสังขารขันธ์กองสังขารนี่เป็นวิญญาณขันธ์กองวิญญาณนี่เป็นตานี่เป็นรูป ที่มาประจวบกันนี่เป็น หูนี่เป็นเสียงที่มาประจวบกันนี่เป็นจมูกนี่เป็นกลิ่นที่มาประจวบกันนี่เป็นลิ้นนี่เป็นรสที่มาประจวบกัน นี่เป็นกายนี่เป็นโผฏฐัพพะ สิ่งถูกต้องที่มาประจวบกันนี่เป็นมโนคือใจนี่เป็นธรรมะคือเรื่องราวที่มาประจวบกันและโดยเฉพาะขันธ์ห้านั้นสรุปเข้าก็เป็นสองคือรูปก็เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นนามคือสี่ข้อข้างหลังเป็นนามนามนั่นก็อธิบายกันเป็นสองคืออธิบายว่าไม่ใช่รูป สักว่าเป็นนามคือชื่อเรียกนี่เป็นอธิบายสามัญอีกอย่างหนึ่ง อธิบายที่ลึกซึ้งเข้ามาว่านามคืออาการที่จิตน้อมออกไปน้อมออกไปรู้คือ ทุกคนนี่ประกอบด้วยกายส่วนหนึ่งจิตส่วนหนึ่งกายนั้นเป็นสิ่งที่เป็น วัตถุประกอบขึ้นด้วยธาตุที่เป็นวัตถุทั้งหลายคือธาตุดินน้ำไฟลมเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ได้ยินได้ทราบกลิ่นทราบรสและทราบถูกต้องได้แต่ว่าจิตนี่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีรูปดังที่มีพระพุทธภาษิตตรัสเอาไว้ว่าอสรีรังไม่มีสรีระ งูหาสยัง มีคูหาคือถ้ำเป็นที่อาศัยซึ่งพระอาจารย์ได้แก้ว่า ถ้ำนี้เป็นที่อาศัยของจิตก็คือร่างกายทั้งหมดนี้และก็มีความเข้าใจกันมาแต่โบราณเหมือนกันว่า จิตนี้อาศัยอยู่กับหทัย คือหัวใจที่เต้นอยู่นี่หัวใจจึงเรียกว่าหทัยวัตถุ แปลว่าหทัยที่เป็นวัตถุคือที่ตั้ง ที่อาศัยของจิตแต่มาในปัจจุบันนี้เข้าใจกันว่า จิตนี้อาศัยอยู่กับสมองที่อยู่ในกะโหลกศีรษะและก็สมกับ พระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่ามีคูหาคือถ้ำเป็นที่อาศัยเพราะว่าถ้ำนั้น ก็มีลักษณะเป็นโพรง เข้าไปในภูเขาก็คล้ายๆกับกะโหลกศีรษะนี่ก็มีโพรงที่มันสมองอาศัยอยู่ จิตไม่ใช่มันสมองแต่อาศัยอยู่กับมันสมองแต่ที่เป็นพระพุทธภาษิตเองนั้นไม่ได้ตรัสชี้เอาไว้ว่าจิตอาศัยอยู่ที่ไหนในส่วนของร่างกายอันนี้ตรัสไว้เพียงว่าคูหาสยัง มีคูหาคือถ้ำเป็นที่อาศัยแล้วก็มาแปลความกันเองมาอธิบายกันเองในภายหลัง ดังพระอาจารย์ได้ฟังก่อนก็อธิบายกันว่าร่างกายทั้งหมด เป็นการกล่าวรวมๆแต่ก็มีบางอาจารย์ที่ เข้าใจว่าอยู่กับหทัยที่เต้นอยู่นี้ก็น่าพิจารณาเหมือนกันเพราะในครั้งโบราณนั้นถือเอาสิ่งที่ พอจะรู้ได้พอที่จะเข้าใจได้เป็นหลักในการที่จะวินิจฉัย ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะหทัยที่เต้นอยู่นี้ในเมื่อหทัยที่ยังเต้นอยู่ก็แปลว่าจิตยังอยู่ในร่างกายอันนี้ชีวิตยังอยู่แต่เมื่อหัวใจหยุดเต้น ก็แปลว่า จิตนี้ไม่มีอยู่ในร่างกายนี้แล้ว กายนี้ก็เป็นศพเพราะฉะนั้น ยังเข้าใจกันว่าหัวใจอันนี้เป็นที่ตั้งของจิตเป็นที่อาศัยของจิตจึงเรียกว่าหทัยวัตถุ วัตถุหทัยที่เป็นวัตถุคือเป็นที่ตั้งของจิตก็วินิจฉัยกันตาม ที่จะพึงรู้ได้แต่พระพุทธเจ้าเองไม่ได้ตรัสชี้เอาไว้ ทรงแสดงดังนี้กล่าวมาข้างต้น เป็นอันว่าในร่างกายอันนี้มีจิตอยู่ ประกอบกายและจิตด้วยกันจึงมีชีวิตอันนี้เป็นหลักสำคัญพระอาจารย์จึงได้แสดงอธิบายไว้กว้างๆว่า คูหา อันเป็นที่อาศัยจิตก็คือกายทั้งหมดนี้ ก็เป็นอันว่าสิ้นเรื่องไปไม่ต้องไปชี้ว่าที่ไหนและเมื่อ กายและจิตนี้ยังอาศัยกันอยู่ ร่างกายอันนี้ก็มีชีวิตและจิตนี้เองในขณะที่อยู่เฉยๆไม่มีอารมณ์ ก็เรียกว่าภวังคจิตคำว่าภวังคะนั้นแปลว่าองค์ของภพซึ่งมีความหมายว่าตัวจิตนี้เองยังเป็น ตัวองค์ของภพ คือของภพชาติซึ่งเป็นวัฏฏะความเวียนว่ายตายเกิดและเมื่อจิตนี้อยู่ เฉยๆ ไม่มีอารมณ์ก็คงอยู่เป็น องค์อวัยวะของภพชาติแปลว่าภพชาตินี้ยังดำรงอยู่ยังไม่ตาย ถ้าไม่มีจิตที่เป็นตัวภวังคะองค์ของภพชาติแล้ว ร่างกายอันนี้ก็ตายกลายเป็นศพ เมื่อยังมีภพมีชาติ คือยังมีความเป็นอยู่ยังมีความเกิด ยังไม่ดับยังไม่ตายชีวิตจึงดำรงอยู่ ก็คือจิตนี้เองยังอยู่ในร่างกายอันนี้ เป็นตัวภวังคะ องค์ของภพของชาติ ที่ทำให้ชีวิตนี้ดำรงอยู่เป็นไปอยู่ไม่มีอารมณ์ก็เป็นภวังคะคราวนี้เมื่อมีอารมณ์ เข้ามากระทบโดยที่ตากับรูปประจวบกัน หูกับเสียงประจวบกันดังที่กล่าวมาข้างต้นเป็นต้นก็แปลว่าเป็นอารมณ์ที่มากระทบจิตก็ออกจากภวังค์ คือภาวะที่อยู่เฉยๆนั้นน้อมออกรับรู้อารมณ์อารมณ์นั้นมีพระพุทธาธิบายว่า ได้แก่เรื่องที่จิตคิด เรื่องที่จิตดำริ เรื่องที่จิตหมกมุ่นครุ่นคิดถึงนี่คืออารมณ์ก็มีหกคือรูปารมณ์ อารมณ์คือรูปก็รูปที่มาประจวบกับตานั่นแหละสัทธารมณ์อารมณ์คือเสียง เสียงที่มาประจวบกับหูนั่นแหละคันธารมณ์ อารมณ์คือกลิ่น ก็คือกลิ่นที่มาประจวบกับจมูกนั่นแหละ รสารมณ์ อารมณ์คือรสก็คือรสที่มาประจวบกับลิ้นนั่นแหละโผฏฐัพพารมณ์ อารมณ์คือโผฏฐัพพะก็คือโผฏฐัพพะที่สิ่งถูกต้องที่มา ถูกต้องกับกายประจวบกับกายนั่นแหละ ธรรมารมณ์ อารมณ์คือธรรมะอันแรกในเรื่องราว ก็แรกในเรื่องราวที่มา ประจวบกับมโนคือใจนั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงพึงเข้าใจว่าสิ่งที่เข้าถึงจิตนั่น คืออารมณ์ดังที่กล่าวมานี้ เพราะจะเอารูปเอาเสียงจริงๆเข้าไปใส่ในจิตนั้นไม่ได้จิตรับได้ก็คืออารมณ์คือเรื่อง ของรูปเรื่องของเสียงเป็นต้นดังที่กล่าวมานั้นและจิตที่ออกรับอารมณ์นี้ขั้นที่หนึ่งก็เป็นวิญญาณความรู้อารมณ์ที่เรียกว่าเห็น เรียกว่าได้ยินเรียกว่าได้ทราบเรียกว่าได้รู้ได้คิดดังที่กล่าวมาแล้วขั้นที่สอง ก็เป็นสัมผัส คือความถูกต้อง ถึงจิต ความกระทบถึงจิต อันหมายถึง อายตนะภายในภายนอกที่คู่กัน กับวิญญาณ ที่เกิดสืบเนื่องกันไปสามอย่างนี้มาประชุมกันก็เป็นสัมผัส กระทบใจเป็นขั้นที่สอง ขั้นที่สามก็เป็นเวทนาความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขขั้นที่สี่ ก็เป็นสัญญาความจำหมาย คือรู้จำขั้นที่ห้า ก็เป็น สังขารคิดปรุงหรือปรุงคิด หรือเรียกชื่อว่าสัญเจตนาความปรุงทางใจขั้นต่อไปก็เป็นตัณหา ความ ดิ้นรนทะยานอยาก ข้อต่อไปก็เป็นวิตกคือความตรึกขั้นต่อไปก็เป็นวิจารคือความตรองตัณหานั่นที่เป็นตัวทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ก็เกิดขึ้น อาศัยความเป็นไปดังที่กล่าวมานี้นี่แหละซึ่งมีพระพุทธภาษิตตรัสไว้ว่า ตัณหานั้นก็เกิดขึ้น ในตากับรูปวิญญาณสัมผัสเวทนา สัญญา สังขารหรือสัญเจตนา ตัณหาเองปรากฏรูปร่างชัดเป็นตัวตัณหาขึ้นเองที่ตรงขั้นนี้ แล้วก็เป็นวิตกวิจารตรึกตรองไปตามอำนาจของตัณหานั้น ก็เกิดขึ้นดังกล่าวมานี้นี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อได้ตรัสสอนให้กำหนดรู้จักทุกข์ ว่าตัว ขันธ์ อายตนะดังที่กล่าวมานั้นเป็นตัวทุกข์ อย่างไรแล้ว จึงได้ตรัสสอนให้กำหนดให้รู้จักตัวตัณหาซึ่งเป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อเกิดขึ้น ตามสายดังที่ แสดงมาอันนี้ต้องอาศัยสติที่กำหนดให้ว่องไวให้ทันแล้วจึงจะได้ปัญญาที่เป็นตัวรู้เท่าจึงจะรู้จัก ทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์คือตัวตัณหาในปัจจุบัน เป็นปัจจุบันธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป